ค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านเดี่ยวนะคะ หลังนี้นะคะบรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะทุกท่าน บ้านเดี่ยว 63 ตารางวาหลังมุมค่ะอยู่ติดคลองนะคะ อยู่ในหมู่บ้านคุณาภัทร1 ซอย 12 อยู่บ้านเลขที่ 199/103 หน้าบ้านหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือค่ะ อยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะทุกท่าน หลังมุมค่ะหลังบ้านติดกับคลอง พร้อมศาลาเรือนไม้สักสำหรับชมวิวได้สบายนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีห้องทำงานและห้องรับแขก และสามารถจอดรถได้ 3-4 คันสบายๆค่ะ ลานจอดรถภายในบ้านนะคะ ตอกเสาเข็มทุกส่วนไม่ทรุดค่ะ พร้อมจัดสวนไม้ผล ต้นชมพู่ มะม่วง มะพร้าวนะคะ ซึ่งให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีไม้ดอกไม้ประดับอีกค่ะทุกท่าน ติดแอร์ทุกห้องเลยนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ อยู่ภายในโครงการที่มีคุณภาพนะคะ เหมาะแก่การอยู่อาศัยมากๆค่ะทุกท่าน หมู่บ้านคุณาภัทร1 ซอย 12 มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ราคา 3,890,000 บาทค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีความชื่นชอบในธรรมชาติ บรรยากาศร่มเย็นสบายร่มรื่นนะคะ เงียบสงบค่ะ รักธรรมชาตินี่อยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะทุกท่าน มีทั้งสวนไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่แปลงจริงค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ